ขนมันสิสั้นครับ
ถ้าเป็นพยาธิขน
แมน
สันจีดีเลยล่ะว่าติ
ครับขนสิสั้น นี่เจ้ ที่หญ้าก็กินไม่เป็นที่กินแต่นมที่เนี่ย
แต่
หญ้าก็กินไม่เป็น กินแต่ขี้ดินกับนม
<laughs> มันทำท่า
ไม่รู้เรื่องอีหยังดอก
มันทำท่ากินคือตัวละนะมันโซ้
โอ ย
<laughs>
ไม่รู้จักหยังดอก
เออ มันมันมันนิสัยมันเชื่องเนาะ
มันเป็นอันควายทับเทียมมันเป็นที่หมดเลยครับผมมัน
นิสัยเชื่องเชื่องคนลึงคนพี่น้อง
มันแตกต่างกันอยู่ที่กับอันควายอัน อันอันทับน้ำบัด อันสายเลือดบ้านๆมันแตกต่างกันอยู่
อืม
แตกต่างไปได้พี่ล่ะเดี๋ยว เพราะว่าควาย ควายบ้านๆเขาเนี่ยออกมาที่แรกเนี่ยมันสิจอยก่อนเนี่ยมันสิบ่อ้วนเด็กควายหน่อยไม่จอย จอยมันไป อันนี้ออกมาอ้วนรถเนี่ย
ต่างกันอยู่ว่าแต่
ผมก็ว่าต่างอยู่ ต่างกันอยู่ แต่ไอ้มันก็ ก็อ้วนคือกันแต่อันทางตัวน้อยไอ้มันน่ะ
ควายควายควายปกติออกมามันสิแปรเลือดดิเนาะ
ครับมันแปรเลือด
แปรเลือดต้องดูดดูดนมกินนมระยะหนึ่งก่อนค่อยสิ
ครับ
ยืดออกป่องออก อันนี้กลมมาเลยเด้
ถ้าหลังแปรเลือดจะมือเกิดผลเราทับวันนี้เลยเนี่ย
โอ้
หมายคัน ปล่อยไปแล้วคันไปเลี้ยงน้ำมูก็ย่านจอยไปถึงจ้ะ
อืมเออ
มันจังไรล่ะมันเป็น ว่าจะจังไรบุรุษจะเป็นลูกคือลูกคนหนูคนไหนนี่อะไรก็จะก็จังไร
เออ มันบ่แม่นควายบ่แข็งแรงดอกเจ้าของแพง เออ
ว่าคันนอนอยู่ที่ก็ย่านเขาไล่กันมาเหยียบ
อือฮึ
ลูกหนีว่าเป็นว่ามันต่างกันกับอีขวัญอีขวัญมันนี่ เว้ยอีขวัญมันบ่เป็นจังซี่เด้ครับมัน ลูกตั้งทางเรียนกินรถดีนั่นน่ะ
<laughs>
มันหลบหลีกดี
อีกอย่างหนึ่งอยู่นี่มันมันพอมีหญ้าอยู่มันพอเลี้ยง
ก็พอได้กิน
พอได้กิน
ก็ขวนแม่นี่หรือขวนแม่นี่ขวนแม่นี่ย่างขวนเนี่ย
อืม อืม
ขวนเสียกขวนอย่างนี้เนี่ย ไปเหยียบเสี้ยวเหยียบเสียกเขาเนี่ย
ตำหน้าตำหลัง โอ้ย
แม่เหยียบหางเหยียบมันขาดเอายาใส่ให้หัวก็สิเศร้าตัวเนี่ย
เจ้
เหยียบปลายหางขาด
มันไป มันไปเฟียกันหมด
มัน ถ้าบ่หูจากลูกจากง้อนี่นะนี่นะผมผมก็เลยบ่อยากเอาเขางู
อืม
คอนี่ก็บ่กิ้ว
เออ
บ่มีคอแต่มือเกิดบ่มีเลยคอเนี่ยคือหมูเนี่ย
<laughs>
เนี่ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ให้นวัด
มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด โอ้บ่แม่นสิบสิบแปดสิบเก้าแล้ว
สิบแปด สิบเก้า
สิบเก้าแล้ว
อีกสี่มื้อก็ได้เดือนหนึง
อืม ลืมมือลืมเวียนประวัติก็ได้ ก็บอกท่านผู้ชมอยู่ว่าเราเราบ่ได้ซื้อว่าเสือเราซื้อว่าเสียซั่นดอก
บักเสีย
<laughs> เออ
เสียขาว
เออ <laughs> เราอยู่ในป่าไปออกอยู่ป่าเออมันเสียมันหาบ่เห็น
มันเสีย แม่มันเสียมันมันมันเสียออกแล้วค่อยเห็น
เออ บ่แม่นเสียเป็นตาย้านนี่พี่น้อง
<laughs> เสือขาว บ่ซื้อบ่ซื้อยากซื้อควายผมบ่บ่
อืม
บ่ซื้อแล้วบ่ซื้อจำยากดอก
เออ
อีหมูอีหมาไป
อืม
บ่ซื้อยากดอก คนทั้งคนคนก็ ใส่พุ่นแล้วเม็ดเงินเม็ดทอง
อืม
ขวนเงินขวนทองพุ่นแล้วเพิ่นใส่ผมบ่เอาผมบ่ใส่มากนะแม่นกับอีปุ๋ย ก้อยซื้อว่าปุ๋ยน่ะมันมันเป็นขนจังซี่ก่อนออกมาที่แรกอะ
อืม
ขนปุ๋ยปุ๋ยจังซี่ซื้ออีปุ๋ยมันขนปุ๋ย อืม อีเต้าเลยลักษณะมันก็คือเต้า
เออ
ค่อยหน้าค่อยหลัง
อืม
เอออีเต้า อีเต้า
<laughs>
เปิดง่ายอืม
แล้วฝูงทั้งพุ่นผู้ใดเลี้ยงมื้อเนี่ย
อยู่ไห้เนี่ยครับอยู่ไห้อยู่ในไห้
เด้
ครับ
อีพ่อเลี้ยงเด้
ปล่อยครับปล่อยไปให้
เด้ นี่ล่ะพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคนที่ คิดถึงน้องเสียพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งพัฒนาการของเรา
เสียขาว
เออแต่เบิ่งความแตกต่างระหว่างกัน ตอนเกิดใหม่ๆแล้วก็ตอนมาถ่ายทำเทื่อที่สองที่ประมาณผ่านไปประมาณ เอ่ออาทิตย์กว่า
แม่ก็อยากลงตัวเอาวัด
อืมธรรมดา มันให้น้ำนมพร้อมเด้ แล้วก็มาเบิ่ง
นี่เพิ่น หมู่เพิ่นก็มาเบิ่งโอ้ยเพิ่นว่า น้ำนมจังไดมาคักแต่เพิ่นว่า
เด้น้ำ
ผมก็ย่านแต่มันสวยไปนานแล้วซะเนาะท่านเดี๋ยวจังนี่คือหลังก็ดีอยู่ผมก็เลยวางที่แต่ว่า
อืม
ไปทางหน้าก็ ห้ามไปกินผิดกินหยังก็จะกินดีบ่ดีก็เลยว่าก็เลยเว้ากับเพิ่นหรอก
ยาบำรุงซอยเท่าแล้ว
ให้กินครับยาให้กินอยู่คือพ่อใหม่พาเฮ็ดแหละให้กินอยู่
อืมบำรุงน้ำนม อืม นอนอีกแล้วพุ่นน่ะ
นะ กินบ่เป็นเนาะ
แต่แต่มานี่บ่เห็นเรากินนมเนี่ย เราก็นอน
กินก็บ่ดุได้ครับกินนมน่ะกินบ่ดุ
เออ เออ บ่กินพร่ำเพรื่อบ่
บ่
โอ
มื้อนึง้นี่ประมาณสามเที่ยบ่เกินสามสี่เที่ยดอกแต่เดี๋ยวเห็นน่ะ
อืมอืมอืม อยากหลาย
<coughs> ก็บ่กินอีก มันนี่ก็ ดึกๆมาก็อยากสิกินซ้ำใดหั่นเอาไฟมาแยงเบิ่งก็เห็นแต่นอนอยู่
<laughs> ใหญ่อยู่ดอก
ครับ
อืมใหญ่ขึ้นเจ็ดแปดเซนพุ่นน่ะ
เพิ่นว่า ควายฟาร์มใหญ่เนาะ เบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นว่า ออกมาที่แรกสูงเก้าสิบพุ่น
อืม
โอ้ยสวรรค์ของคน แปดสิบเก้าสิบพุ่นเพิ่นว่าเก้าแปดสิบห้าเก้าสิบพุ่นเพิ่นว่า
เจ้าของเนี่ยมัน
จังควายฟาร์มมัน เสียบินฟาร์มเสียโซ่ฟาร์มเสียโอ้ยฟาร์มใหญ่ๆน่ะสะอ่อนเจ้าของเนี่ยโอ้ยเจ็ดสิบห้า นี่บอกนี่นะใครสูงแปดสิบ
<laughs>
เท่านั้นละ โอ้ยสะอ่อนของเพิ่น โอ้ยว่าซั่นเนาะ แต่แต่ของเพิ่นแต่แต่ของตัวได้เหรียญนึงยังมาทำของเพิ่นอยู่ ของเพิ่นออกมาได้เก้าสิบเหรียญพุ่นล่ะ ของตัวออกมาเหรียญนึงยังมายังมาทันได้พอเก้าสิบอยู่
มื้อนี้มาเบิ่งเรานอน <laughs>
มันก็เป็นเราคนว่าหนาฮักมันหนาฮักอยู่แหละครับเป็นตาฮักอีหลีนี่แหละ
ถ้ามีเวลาเล่นกับเราเราแฮ่งจะลึงหลายกว่านี้
แล้วก็บ่แก บ่ว่าตั้งแต่เจ้าของผู้ใดก็ช่างในประเทศน่ะ
อืม
มานี่บายได้วัดบ่มีว่าแล่นหนี เป็นเจ้าของก็ช่างหรือว่าบ่เป็นก็ตาม ผมก็แปลกอยู่ตามหลักคนหน่อยผมบ่ให้คนบายดอก ทำนี่มันสิแล่นหนีเลยน่ะหาหาบายน่ะ
มันมันสิแค่โยนบ่
มันยังมัน
แต่นี่เพิ่นนี่ต่างหมู่อยู่คอกนี่เด้นะ
ต่าง ต่างอยู่
ถ้าควายอันน้องอุ้ยมันอีกอย่างหนึ่งเด้ออันนั้นเขาเล่นประจำ
โอ้ อันนั้นเพิ่นเล่นดีผมบ่เคยเล่นนะครับ
อืม อืมถือว่าใช้ได้
บ่มีเวลาอยู่